สวัสดีค่ะดรุณีช้างแดงค่ะ วันนี้หลังจากที่เมื่อกี้เราได้ดูสับปะรดสีกันไปแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาดู ลวดที่ขัดเป็น สวนสัตว์นะคะ ตรงนี้จะเป็นช้างเนาะ อันนี้ก็ยังไม่เต็มนะคะ อันนี้เป็นกวางนะคะ ส่วนตรงนี้กระต่ายค่ะ อันนี้เป็นศูนย์ของกระต่ายนะคะ ทุกท่าน จะมีความสวยงามในตัวนะคะ ตอนนี้ยังใบข่อยนั้นยังไม่เต็มนะคะ แล้วก็ <laughs> เราจะไปดูช้างใกล้ๆเนาะ นี่นะคะ ช้าง ช้างยโยนะคะ และสำหรับตรงนี้ก็คือ <laughs> ต้นข่อยนะคะ ทุกท่าน ตรงนี้ก็จะเป็นพัดนะคะ กังหันเนาะที่เขาเรียกว่าอะไรนะ เกี่ยวกับโชคลาภนะคะ เครื่องรางนะคะ ส่วนบ่อน้ำเนี้ย เป็นบ่อน้ำที่มีมากับบ้านของคุณป้าตั้งแต่สมัยแรก ๆนะคะ ก็นำมาตกแต่งให้เข้ายุคเข้าสมัย ก็กลายเป็นของที่ สวยงามประดับบ้านและเสริมโหงวเฮ้งด้วยนะคะ ช้างแดงจะพาไปดู ดอกชันชมนะคะ ที่นี่ก็มีดอกชันชมนะคะ ช้างแดงจะให้ดูดอกชันชมตรงนี้นะคะโดนเพลี้ยนิดหน่อยเนาะอันนี้ก็สีแดงนะคะ ที่เป็นชั้นนั้นยังไม่ออกนะคะ วันนี้เรามาเดินชมบริเวณบ้านคุณป้ากันนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะคะ นี่นะคะ ความสวยงามและโหงวเฮ้งต่างๆ ในการจัดบ้านนะคะ ก็ร่องรอยของการทำบุญเมื่อวานนี้เนาะที่ยังไม่ได้เอาหม้อส่งวัดอีกหนึ่งลูกนะคะ ตรงนี้เป็นสับปะรดสีนะคะ และ นี่ค่ะ <laughs> เขาเรียกว่าอะไรนะพ่อบ้าน และตรงนี้นะคะขาดเสียไม่ได้เลยสำหรับชาวจังหวัดจันทบุรีนะคะ ทุเรียนพันหมอนทองเนื้อสวยงามนะคะ ฝากคลิปดรุณีช้างแดงด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ